ใจพูดว่าแม่ยายไม่ให้เล่นโทรศัพท์เพราะตอนพี่กลับบ้านไปแม่ยายก็ไม่ให้เล่น
พี่เต้ยฟังก่อนนะฟังก่อนนะลูก3
ก็เลยโทรหาแล้วไม่มีคนรับ
ขวบ
ครับลูกถามสุขขวบพูดทุกอย่างอากงดูดบุหรี่
อืม
ลูกอ้วกลูกก็พูด
เออ
ลูกพูดทุกอย่างครับ
อุ้ยเดี๋ยวกันนะอากง กงเหรอครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับกงฮะกงยกมือทำไมฮะ
ผมอยากเคลียร์ครับเรื่องนี้
เรื่องอะไรเรื่องบุหรี่เหรอครับ
เรื่องบุหรี่ครับ
เดี๋ยวนะกงแป๊บนึงนะใจเย็นนะกง กงนั่งเดี๋ยวผมใจ
ได้แล้วครับถ้าภาพพิงหนึ่งผมนี่ไม่ได้แล้วครับ
งั้นเดี๋ยวกงนั่งก่อนนะเดี๋ยวกงใส่
ครับผมจะขอเรื่องเคลียร์เรื่องบินไว้ครับ
เดี๋ยวกงใส่ไมค์ก่อนกงใส่ไมค์ก่อนกงใส่ไมค์ก่อนกงนั่งตรงนั้นก่อนกงนั่งตรงนั้นก่อนแป๊บนึงนะกงนะนี่คุณพ่อเหรอ
คุณพ่อค่ะ
พ่อแป๊บนึงนะพ่อนะ
ผมเยอะแล้วครับพี่หนุ่ม
เยอะแล้วนะพ่อใจเย็นนะพ่อนะ ผมก็เยอะเหมือนกัน
ผมเยอะเลยพี่หนุ่ม
เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อนั่งก่อน
ผมนั่งฟังตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
โอเคโอเคพ่อแป๊บหนึ่งพ่อแป๊บหนึ่งนี่พ่อนี่อดีตพ่อตานะอดีตพ่อตา
ครับ
ไม่เบื่อไม่เมากัน
ครับ
ผม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้เหมือนไม่บอก
ก็ที่จริง
ผมรักเขาที่สุดในชีวิตครับ
รักเขารักครูเต้ยที่สุดในชีวิต
ผมซักกางเกงในให้ครูเต้ยด้วยครับผมซักถุงเท้าให้ครูเต้ยด้วย
โอเคโอเคใจเย็นใจเย็น
แสดงว่ารักจริงรัก
ครับ
ใจจริง
จริงครับ
ครับ
เขารักจริงเขารักกันจริงนะอ้าว โอเคแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคืนมาให้สถานีไปก่อน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้คุณพ่อพูดยาวๆเลย
ครับ
พ่ออึดอัดหัวใจ
โอ้โหพี่หนุ่ม ผมในนามคนเป็นพ่อครับ ผมในนามคนเป็นพ่อเลยครับ
ครับ ครับอันนั้นคนนั้นลูกสาวพ่อนะนั่ง
อันนี
คนนั้นน้อง้เบนค่ะ
คื อเด็กที่รู้จักที่ขอนแก่นครับแต่เขาเข้ามาดูแลใจ
เขาช่วยเลี้ยงทุกอย่าง
ในทุกวินาทีที่เรา คือเราเลี้ยงกันสองคนครับอากงกับแม่ยาย แต่มันไม่สามารถเลี้ยงเด็กสองคนได้หรอกครับพี่หนุ่ม ต้องมีพวกนี้ช่วย
อ่ะโอเคได้เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหาทางลง
ครับผมขอคุยตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
ไม่แต่ต้องสัญญากันก่อนนะเราคุยกันวันนี้เราไม่มีการฟ้องร้องอะไรกันนะ
ครับ ผมมีธงครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะก็คือ แต่ละคนน่ะเดี๋ยวพอไปเข้าโซเชียลผมอยากให้ทุกคนมีธงในใจเอาไว้ว่าจะเอายังไง
ครับ
เรื่องมันจะได้จบ คือผมอยากจะบอกแบบนี้นะฮะ อะไรก็ตามแต่ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยนะครับอย่าคิดถึงตัวเองเป็นที่ตั้งนะ คุณต้องคิดถึงลูกของคุณเป็นที่ตั้ง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องคิดพ่อต้องคิดถึงตัวทางฝั่งของหลานเป็นที่ตั้ง
ครับ
เรื่องนี้ ถ้ามันจบเร็ว มันดีสุด
ครับ
คนได้ประโยชน์คือหลานๆของคุณ
ถูกครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เดี๋ยวหาทางลงเดี๋ยวใจเย็นๆมันต้องจบกันให้ได้วันนี้นะโนบินะ
ถูกต้องครับมาเพื่อจบอยู่แล้ว
มันต้องจบให้ได้วันนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่จบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องกันไปอีก แล้วมันก็จะคาราคาซังเรื่องพวกนี้พอมันยิ่งยืดเยื้อมันยิ่งไม่ดี เอาอย่างนั้นนะอ่ะเดี๋ยวเตรียมธงในใจไว้นะฮะเดี๋ยวให้พ่อได้ระบายก่อน
ครับ
พ่อเขาระบายเราก็ต้องรับฟังนะเต้ย
ครับ
แล้วส่วนในมุมของเต้ยจะอะไรไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง พักสักครู่ครับตอนนี้ไปพบกับทางฝั่งของดร.บุ๋มปนัดดาก่อนนะครับกับ ครีมทาฟ้าดร.จิวแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่องทางโซเชียลของโหนกระแสทุกๆช่องทางครับสักครู่เดียวครับ